วันนี้เราจะมาตอนกิ่งมะนาวนะครับ กิ่งมะนาวเนี่ยนะครับ ก็ ลองเขามีบอกว่าใช้กระดาษทิชชู่นะครับกระดาษทิชชู่พันแล้วก็ เอา ถุงดำพันแล้วก็ มัดเหมือนตอนทั่วๆไปนะครับ ที่ออกรากดี ผมก็จะลองดูนะว่ามันได้ไหมนะครับเนี่ยนะครับ นี่เราก็ควั่นไปแล้วนะครับควั่นแล้วก็ปล่อยแห้งนะครับ นี่ไม่ได้ทาน้ำยาเร่งรากอะไรนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำกันเลยครับ เดี๋ยวเอาทิชชู่นี่นะครับพัน ครับเดี๋ยวผมวางแล้วแล้วผมถ่ายต่อนะครับพอดีถ่ายมือเดียว ประมาณนี้นะครับ ครับกระดาษทิชชู่พันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ เอาน้ำนะครับ ทำให้เปียก แล้วก็ เดี๋ยวเราถุงดำพันอีกทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับผมเอาถุงแกงพันก่อนนะครับว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายว่าเขาออกรากเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเอาถุงดำพันอีกทีนะครับ ประมาณนี้จริงๆ ถ้าทำเองไม่ถ้าเกิดมันออกรากนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ถุงถุงแกงพันไว้นะผมถ่ายเอาไว้ถ่ายวิดีโอนะครับ เดี๋ยวถุงดำพันอีกทีครับ นี่ครับเอาถุงดำพันอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวสักประมาณ สิบยี่สิบวันเรามาแกะดูว่าเป็นยังไงนะครับ นี่ครับมะนาวที่ ใช้กิ่งใช้กระดาษทิชชู่พันนะครับ ผ่านมาสิบสี่วันเดี๋ยวจะแกะดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวแกะแล้วผมถ่ายดูทีครับว่าเป็นยังไงนะครับ ผ่านมาสิบสี่วันแล้วนะครับ ครับแกะดูแล้วครับ ก็ยังไม่มีรากออกมานะครับ เนี่ย ผมห่อกระดาษใส่เอถุงแกงไว้นะครับ ก็ยังไม่ ไม่แทงรากมาครับ เดี๋ยวถ้าเป็นยังไงจะถ่ายดูอีกทีครับ ครับทำกิ่งมะนาวด้วย กระดาษทิชชู่นะครับ นี่ทิ้งไว้ก็ สองเดือนแล้วครับ ลืมมาเปิดให้ดู เนี่ยแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะแกะให้ดูนะว่าเป็นยังไงข้างในรากออกยังนะครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยววางแล้วก็เดี๋ยวถ่ายต่อให้ดูนะครับ นี่ครับ แกะให้ดูแล้วนะครับ ก็ ดูก็มีรากออกแล้วนะครับ ยาวเลยด้วย นี่นะครับ ก็ได้ผลเหมือนกันนะครับ เนี่ย เดี๋ยวนี้จะตัดนะครับ เอาไปชำไปก่อน อันนี้เดี๋ยวจะตัดสักกิ่งเขายาวนะครับ ตัดสักแค่นี้ก็พอ เกินไปสักฟุตหนึ่ง เดี๋ยวไปปักชำชำไปก่อน นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะแกะตรงนี้ให้ดูด้วย ว่าเป็นยังไงนะครับ ครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะแกะกันดูเลยนะครับ ว่ามีรากเปล่า แต่คิดว่ามีรากเห็นอยู่นะครับ ก็ด้วยทิชชู่นี่ก็ง่ายดีนะครับ นี่นะครับ มีรากแล้ว นี่นะครับ รากออกมาเยอะพอสมควร นี่นะครับ นี่นี่ตรงนี้เห็นชัดหน่อย นี่เลยจะเลยชู่มาก็ได้ผลเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมตัดเอาไปชำดูนะครับ ว่าเป็นไง นี่ก็มีขึ้นข้างบนด้วยเหมือนกัน ก็ทำงี้ก็ง่ายดีเหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ ใครชอบก็ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่นะครับก็ ตัดมาแล้วนะครับเอาสักประมาณแค่นี้ แล้วเราปักไปเลย นี่นะครับรากเขา นี่นะครับรากที่ออกก็ง่ายดีนะครับกระดาษทิชชู่พันแล้วก็ ตอนง่ายๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีออกรากแล้ว แล้วเราก็ มาชำไปก่อน เดี๋ยวถ้าโตต้นเป็นยังไงก็ จะขายดีแต่คิดว่าไม่ตายแล้วล่ะครับอย่างเงี้ยเรารดน้ำทุกวันก็ปกติแหละประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ใครชอบก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ ครับมะนาวที่ชำด้วยกระดาษทิชชู่นะครับนี่ ก็ ผ่านมาสามเดือนเจ็ดวันนะครับนี่ ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนะครับ นี่ลงกระถางประมาณเดือนกว่า ไว้ในร่มนะครับ ตอนนี้จริงเอาถ้าเอาไปลงปลูกก็จะโตแล้วนี่นี่ก็โตพอสมควรแล้วนะครับนี่ นะครับก็รอดครับ ใคร อยากตอนมะนาวด้วยวิธีนี้ก็ลองทำดูนะครับ นี่ครับครับสวัสดีครับ